อืม ปลาขาว โอ้ตัวใหญ่สองตัว ได้การอยู่แบบนี้ โอ้ ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วมื้อนี้ ตอนเช้าๆเลยมื้อนี้ ตอนนี้ประมาณหกโมงเช้าตอนนี้ มาเบิ่งกระเจ้าตึกกระดุงอีกก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย น้ำกระลงหลายละบาดนี่หลายเติบมื้อนี้เนาะ
อืม
อย่าเบิ่ง แห้งหลายเติบแล้ว
กัน
อืม
กันมันลงหลายเติบ
อืม
ผมว่ามันยังท่วมไม่อันนี้
น้ำ น้ำน้ำเนี่ยยังไหลคือยังไหลแห้งอยู่น้ำเนาะ
น้ำออกคลองเดียวทางนั้นบ่อยากแห้งเลยเด้
บ่ แสดงว่าม่งนี้ต่ำกว่าหมู่ได้นี่บล็อกคอนเวิร์ตนี่ซะ
อืม
โอ้
เพราะว่าเฮาท่วมเขาเจ้ายังบ่ท่วมทางนั้นน้องบัว
เนาะ ไหลแห้งเติบน้ำ แต่ก็ลงหลายแล้วแหละน้ำกระไดใครเนี่ยแหละ แต่เข้าก็บ่เห็นดอกเฮ็ดอะไรก็บ่เห็นแล้วล่ะเข้าหัน มันเน่าหมดแล้ว
ก็เป็นหญ้าบัวนี่แหละ
มีแต่หญ้านี่แหละ นี่หญ้าบัวนี่บัวตาย แต่เข้าหันเปื่อยแล้วล่ะ เรียบร้อยแล้ว
เขาติดซิปว่าเขาเกิดจะลงมา
อืม
เขาติดซิปตอนบ่ายแบบ
เออ
ที่สิบสี่
เอา เอา จวด
ตัวนี้ตัวนี้แล้วสองสาม
จวดจวดโอ้ฮะดิ โอ้มันถืออยู่อันนี้ <laughs> ถืออยู่ได้ โอ้ได้การอยู่ โอ้ โอ้ยสิบ่ได้มาตึกกระดุงซะบ่น้อมือนี่ อืม
ว่า
อืมถืออยู่
บัดถึกบัดบ่หันแหละ
มันน้ำน้อยแล้วมันละไข่เบิ่งท่ามันนี่ ช่วงนั้นน้ำมันยังไหลเนาะ
อืม
อ๋อ
หามาเดี๋ยวเรามาแต่เช้าเหรอ
มาวังหกโมงหัน
ทางลงไปอีกเลยแม่
อืม
บ่
ว้า
มันก็
เมื่อยแล้ว
บอกให้ไปทาง
มันก็จะได้สร้างมาแล้ว
ถ้ามันยังไหลอยู่สิมันก็สิได้ถามลงไปอีกจักแสนนั่นแหละ
อืม
ทางลงอีกเป็นจักสอบ
จักแล้วเราบ่ค่อยไปตอนเช้าจะเชื่อได สงคราม ตอนแลงค่ำๆเราใกล้สิค่ำเราไป
สงสัยเราเมื่อสนิทแล้วเราไปผมว่าเราไป
สงครามมันติ
ถ้าเราไปแล้วเขาก็
โอ้บ่ไปดอกค่ำละมืดละ มันสิได้ตอน นี่น่าน้ำดำๆตอนมืดนี่นะใกล้สิมืดนี่นะ
อืม
ยุงมาแล้วก็ มิดแหละสงคราม
รถแบบ
มืด อืม
การโต
จวดฮะดิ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 โอ้ โอ้ พุทธา ได้การอยู่ได้การอยู่ พุทธา เอาตักเอา โอ้ยใครอยู่ พอได้อยู่ แบบนี้
มันปั่นแล้วคือตอดแซงแล้วแบบนี้
อ๋อ ต่อแล้วต่อแซงแล้ว มันอยากพันแต่ว่า น้ำไหล
มันลงไปแล้วมันพังน่ะน้ำ
เออ
มามันก็หยอกมันก็ขาดอย่างนี้
เออ วิทย์บ่วิทย์ก็บ่รู้แหละ เพราะว่าเข้าก็ตายหมดแล้ว ก็มันนี่นะ คันเข้าบ่ตายมันก็ยัง อยากให้ลงไวอยู่ อันนี้เข้ายังเปื่อยมาจน จนเน่าแหละ
ทางวันรอ
จนเหม็นแหละ
ท่านชีวิตอีเล็กก็ให้ เกษตรมันตรวจแล้วเขาก็ไม่ค่อยวิทย์นะ
เออ
ปลาของก่อน
เอาหาดิหาดิหาดิ
นี่ดู
โอ้ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ปลาคับของก็มีว่านี่ เอา เอาดิ ได้การอยู่ได้การอยู่
ยัง
ปลาคับของก็เอา
เขาที่หาเมื่อนี่นะเกษตรจะลงมา
อืม อืมเอา
เยอะตรงนี้ ให้เมฆไปตึกกระดุ้ง
โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาทางนี้เขาขาด
เอา น้ำไหลพัดขากระดูกยกทะเลอะทะเลอะขึ้นเลย
มันจะโต
อืม
เฮ้ยเฮ้ยว่า
เฮ้อหาดิโอ้บ่แม่นปลานี่พ่อยก <laughs> โอ้หาดิ
อ่า
เออปลาโถ โอ้
อ่า
หลายเติบอยู่บาทนี่ อืมใครอยู่แบบนี้
เยอะคุณแม่เลย
อืม
มักแบบนี้บ่
เฮ้อ
อ๋อมัน
ได้แบบนี้คู่บาทแม่มันจังแม่น
คอยบ่เมื่อ
บ่เมื่อเลยโอ้โหย
โทษให้เขาเขามาส่งรถขนาดรุ่นนี้แล้วหั่น
<laughs>
อ่า
เออ
โอ้บ่ถึงดินฟังนั่นบัด
อืมบ่ถึงเลย
โอ้
ซ้ำเก่าหะแหล้วมองเก่าหะแหล้ว
อื
บ่
ม
โอ้ อ่านปลามันโตใหญ่
อืม เราเห็นปลาก็สวย
เออ
อือ
จวด
อ่า
ผมจับตัวเฮ็ดสองขา
ฮะดิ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 
โอ้ยได้สาม
โอ้ทางนี้ก็ได้นี่ฮะดิ โอ้อยากมืดทางนี้
ราคาก็
อืม โอ้ใครอยู่ใครอยู่
โอ้
บ่แล้วอันสองสามตัวก็เป็นปลาเขา มัดสักกะมาปากเด้อ
งามๆที่เป็นปลาสร้อยปลานั่นเนาะ
เออ อันนี้เป็นปลากาปลาแขกของ
ปลาสร้อยปลาหัวแข็งปลาอันนั้นแหละ ปลาคุลามปลาคุลามถืออยู่บ่ฮะ
ว่าบอลยืนอยู่พัก
บ่มี
บ่มีเนาะปลาคุลามเนาะ
อืม
บ่คือสงคราม
บ่ถูกอันนี้มีก็มีปลาหัวแขก
อืม
กับปลาอีไข่
เอาแล้วทางนั้นยอแล้วพวก
บ่ได้ไปตื้อตะขั้นบ่ได้ไปตื้อตะขั้นใด
จวดพุด
จอกลายขนาดเนี้ย
เออ
จวด
อู้งามจอก
มีอยู่
จอกหวัดที่
อืม จอกบ่เดนี้ยังบ่หนีบ่เดนี่
โอ้ยมันมาแล้ว
ไหลลงมาเป็นสายเลย
โอ้มันสิได้สุกหนีเนาะบาดไปตึกกระดุง
มันมาเมื่อคืนนี่
เมื่อวานเนี่ยก็มืดมือ
มันบ่มีบ่อจุ่มเฮาตึกนี่
อืม แม่นอ่ะ
อันเดียวนี่วะ
บ่มงนั้นเด้มันบ่เต็มบ่มงนั้น
ไปได้มาอันนี้ได้ ข้าวผลว่าเขาจะบ่เว้าแล้ว
อืม อากลางคืนฝั่งนั้น
อืม
อืม
มันไม่พอได้อยู่
กลางเว้นทางนี้
มันหนักว่ามี
เบิดมือในเมื่อวานตอนว่าเบิดมือ
อืม
เป็นข้าม
จนค่ำติ
บ้านบ่ได้ไปตึกลูกอันนั้นเบิ่งอ๋อ ลูกคุณ
ผ้าด่างเขา
ออกมีด่างอ๋อ
อืม
โอ้
จวด แตกอ้า
มันมีสักโตบัน สองสามสี่
ฮันดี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 เอาละมันอึดเลยได้ป่าเดียวนี้
มันอึด
อย่าไปคิดได้คือแต่หัวปี ได้สำนี้มันดีเลยได้
แล้วจะเป็นตึกเลย
อืม
ว่านี่ก็
อืม อ่า เอา ไปอยู่ดอก พอได้อยู่
ได้มันทั้งมาคุ้มค่ายกเนี่ยมันเมื่อย
เอา โอ้ยเมื่อยก็อดกระทนแต่ว่า
มาทนที่ได้ต่อยเด้อ
<laughs>
นั่นมึงวะ
มาทนที่ได้ต่อยเด้อ
แม่นั่นแหละ
ฉันทนได้
มันไปที่ทนคือเราเลยนี่ ตึกกระดุง
โอ้
จวดมึงรู้บาดนี่ จวดมึงรู้บาดนี่
แล้วมีสักตัว
แต่เจ้ามึงรู้โอ้ฮะดี ฮะดี ฮะดี มีอยู่มีอยู่ พอได้อยู่ อ่า
อ้าว
อ่าสองตัว
อ่าสองสามตัว อืม
เรา เราว่าเขา
ห่วย ว่าแต่เขาไปเกี่ยวเขาให้มันนี่ด้วยนี่
เขาไปที่นู้นก็มีเต็มเบิดบ่อนบ้านพักบ่อนนี่ แกก็บอก
อืม โอ้ มาดิกระดุงบ่ลง
ถ้าปวดหนาแห้งก็
อืม
เหลือ
เอาดิบ่ลงอีก
ห้างเลย
เอาดิบ่ลง เอา ก็ลองมาดู จวดเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้มันบ่ได้ว่าเลยสามสี่พุทธะ
สามสี่ห้า
โอ้
มาแล้วมาแล้ว
เออมาแล้วเพิ่นมาแล้วบัดนี้ โอ้โห อ่ะ ห้า โอ้ใครอยู่ใครอยู่ ยังพอได้อยู่
ถ้าเป็นจังซี่ก็ไข่อยู่
อืม อ่า ยังพอได้อยู่ยังพอได้อยู่ เออ นาน เอารอลุ้นบาทต่อไปบาทนี้
พอรุ่นอยู่ ยามมันแดดอยากเอาเขาปลูกมาตากให้มัน
เออ จวด เป็นไงโอ้
สองสามสี่ห้าปลากระป๋อง
โหมาดี ฮัน ยังได้อยู่ งาน ปลาคับของก็ได้ ปลาคับของนี้มีตลอดเนาะ ตั้งแต่ต้นจนจบ
ไม่ว่า
ปลาคับของนี้ก็หลายแท้
ตอน เข้ามาที่แรกก็โอ้สุดยอด
อ่า โอ้ไม่ยังอันนั้นพูด
ปลาขับของ
ปะโธ่ คือเอาแต่ปลานั้นแท้น่ะ ปลาขาวตัวใหญ่ๆคือบ่เอาเนี่ย พูดน่ะ โอ้ได้การอยู่
ปลาอะไรเนี่ย
เทื่อมันมามันจังมาป่ายามนี่มันบ่ได้มาตลอด มาเป็นช่วง ช่วงมันเงียบก็เงียบ มาแต่ป่า
ข้างเครื่องเนี่ยเขาถือไปมันน้ำหน่อยๆเนาะ
อืม เอาลองมึงดูบาทนี่จวดมึงดู จวดจ้าดมึงดู
สี่
จวดจ้าดมึงดูเด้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 โอ้ยมันบ่แม่นดอกสองสามคุณน่ะ
สองสาม
เอ้ยมาเบิ่งดูดิ ยายต้อย คุณน่ะมันละมานให้ได้เนี่ยกระดุ้งพื้นนี่ มันเป็นน้ำคนหรือเป็นน้ำกระดุ้ง อ๋ออันดี โอ้ได้การอยู่ เอา โอ้ เบิ่งปลาก่อนมานี่ เบิ่งปลาก่อนเบิ่งปลาก่อน เอ้ยโอ้ได้หลายเติบอยู่โอ้ดิปลาขาวเนาะ ปลาขาวตัวงามๆอยู่โอ้ใครอยู่ใครอยู่เบนนี่ ในการอยู่ หนา ดีกว่าบ่มาได้หลายเติบอยู่ดอก อืมเอาเอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ